สวัสดีสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมาทำยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้นแล้วก็นี่เดี๋ยวทำปอเปี๊ยะให้ดูนี่ไส้นี่ไส้ปอเปี๊ยะหมูนี่ไส้ปอเปี๊ยะกุ้ง ทำนี่นี่ ไปเป่า เป่ามันชั่วป้องแล้วว่าเบียวกิ่ว นี่วุ้นเส้น วุ้นเส้นแล้วก็หมูสับค่ะหมูสับ ใส่หมูสับหมูสับนี่ทำให้สุกนะคะ หมูสับก็ทำให้สุกหมูสับเรา ใส่ น้ำปลาแล้วก็ น้ำตาลนิดนึงนี่หมูสับ อันนี้มีกุ้ง กุ้งแล้วก็มีปลาหมึกมีปูอัดแล้วก็มี ฮอทดอก ซอสแซ่บค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไป แอดว่าจะทำขายเนี่ยเนี่ยแอดทำขายเดี๋ยวก็ ทำให้ดู นี้ทำเยอะหน่อย นี่ค่ะ นี่ค่ะน่ากินไหมคะนี่ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นเราก็ใส่ ใส่น้ำปลา จริงน้ำปลาเราก็ใส่ที่ที่เนื้อก็ได้แล้วแต่เราเวลาเราทำให้สุกของทำให้สุกเราก็ใส่น้ำปลาไปก็ได้ แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่น้ำปลา
กระเป๋า
เจียวใหญ่ซื้อเลย
เยอะ
ใส่เสร็จแล้วก็เราใส่น้ำตาลลงไป แต่จริงๆแล้วแอดก็ใส่ที่หมูแล้วนะน้ำตาลกับน้ำปลานี่เพราะว่ามันจะเข้าไปอยู่ในเนื้อ แต่นี่คือทำให้ดูถ้าเหมือนว่าทำแบบขายอะไรทำง่ายๆอะไรแบบเนี้ย ใส่น้ำตาล ชิมรสดูแล้วแต่ใครชอบแบบรสเปรี้ยวหวาน ให้หวีหัวสินนี่ ใส่น้ำตาลแล้วก็เคี่ยว แล้วก็มีใส่แครอทนะคะแครอท นี่ค่ะ ใส่แครอทลงไป แครอทแล้วก็มีในนี้ก็มีพริกก็มีต้นแบบต้นหอมแล้วก็มีมะเขือเทศแล้วก็มีหอม หอมใหญ่หอมใหญ่ใส่นิดเดียว แล้วแต่คนชอบอะนะ มะเขือแล้วก็พริก ใส่ผสมเข้าไปเลย แล้วแต่ใครชอบนะทำแบบเหมือนที่ว่าเราชอบ แบบนั้น ทำเยอะเลยหม้อใหญ่เลย นี่ค่ะ อุ้ยน่ากินจัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเอาส้ม เอาส้มส้ม นี่ค่ะ แล้วก็ใส่มะนาว มะนาวนะคะมะนาว จริงมะนาวนี่บีบแบบ ไว้เรียบร้อยก็ได้เลยนี่คือแบบทำให้ทุกคนดูว่านี่ใส่มะนาวด้วยมะนาวแบบนี้ ใส่มะนาวนะคะ ให้วีกวายออกสิค่ะ ทำวุ้นเส้นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทำ ปอเปี๊ยะให้ดู มะนาวไม่ค่อยมีไม่มีน้ำเลย ถึงมามี จูเป็นๆนี่ช่วยกันมากดีที ใส่มะนาว แพ้เปลี่ยนแปลงเขา ที่บุมิอูช่วย ชิมกันมาก มะนาวไม่ค่อยมีน้ำเยอะ ต้องใส่สามลูกอันนี้เมื่อกี้ใส่ไปสองลูก ใส่มะนาว น่าอร่อยมากเลยค่ะ แต่ทุกครั้งที่ทำนี่คือพวกเนื้อพวกหมูสับอ่ะ ก็ใส่น้ำตาลน้ำปลาแบบ ตอนที่ปรุงเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปเลยแบบนี้ มันเข้าเครื่องอร่อยมากกว่า แต่ข้างนอกก็ทำขายก็แยกทำแบบ หมูวางต่างหาก โบเข้าซุยตั้งแต่ที่แห่ ไอ้มีเนี่ยงานนี่เจ็ดสิบสองมาตั้งให้ดี
เดี๋ยวปกติบ่会使เดี๋ยวเอาลูกขับ
นี่ค่ะ เสร็จแล้วยำวุ้นเส้น ลูกใหญ่หยิบจริงได้เหมือนว่าบีจอนั่นนาทีเอนั่นไงกุ้ยแห่
เดี๋ยวเอาลูกขับขับไปดี
อุ้ยน่ากินมาก <laughs> วุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นก็ต้องยำแบบนี้ยังอร่อย ชิมนะคะ ชิม ชิมดู ชิมดู โอ้โหเข้าใจ ซุย ใส่น้ำปลานิดนึง ยังไม่เข้า วุ้นยำวุ้นเส้นก็ใส่น้ำปลาค่ะ ก็ใส่อื่นไม่ได้ ท่านนี่บุกเข้าซุยกับเฮียมั้ง นี่ทำกินเยอะไง ทำกินเยอะก็เป็นแบบนี้ โอ้โอเคเสร็จแล้วค่ะยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นของนิยา นี่ค่ะ เป็นหม้อใหญ่เลย น่ากินมากเลยค่ะยำวุ้นเส้น กุ้งตัวใหญ่ เสร็จแล้วค่ะยำวุ้นเส้น เดี๋ยวก็ทำปอเปี๊ยะให้ดู นี่ไส้ปอเปี๊ยะ นี่ไส้หมู นี่ไส้หมูปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะหมู อันนี้ปอเปี๊ยะกุ้ง เดี๋ยวใส่กุ้งเป็นตัวค่ะ ใส่กุ้งต่างหากเป็นตัวค่ะ
มันมี มันมีร้อยขีดที่เป็นวอขีดมันเป็นร้อยขีดที่เป็น
อืมไม่มีหัว
เนี่ยวอขีดเชียร์คุ้มเลย
โอเคนะคะ คลิปนี้นิยาจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเนี่ย <coughs> ทำปอเปี๊ยะให้ดู นี่ไส้เมื่อกี้ไส้เราทำนี่มันมันเย็นแล้ว เดี๋ยวก็ได้ ใส่ เปาเปามันเรื่องของอะไรกู ฮะ
你是好露天咩？
โอ้เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวกี่แล้วเปามันเรื่องของอะไร ห่อค่ะห่อเดี๋ยวห่อปอเปี๊ยะให้ดู ตายแล้วภาษาไทยนี่ตกเลยอย่างเงี้ยพูดไม่ถูก เดี๋ยวห่อปอเปี๊ยะให้ดูนะคะ นี่ยำวุ้นเส้นเสร็จแล้วโอเคนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ นี่ยาจบแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นี่ยาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยววันหน้าวันหลังให้ดูหน้านะคะ <laughs> วันนี้ไม่สวยวันนี้ทำกับข้าวอยู่โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ